สวัสดีครับ เราสองคนนะครับเป็น ประชาชนของลุมพินีปาร์คนวมินทร์ศรีบูรพา ที่เห็นนี่คือคุณเกษม บุตรขุนทองนะครับ เป็นหนึ่งในคณะกรรมการ ระหว่างปีของลุมพินีปาร์ค เราอยากจะเอาเรื่องนี้ขึ้น สู่ YouTube ให้คนเห็นว่าเนี่ยที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ย มันคือ ลุมพินีปาร์คหลายจุด ที่ไม่ทราบว่าจะมีปัญหาแบบเราหรือเปล่า ก็เลยอยากจะให้คุณลุงเกษม ช่วยบอกหน่อยครับว่าที่บ้านที่ผมอยู่นะครับ อยู่ข้างล่าง ฝนตกรั่ว แล้วก็ กันฝนไม่ได้อยู่สูง นะครับ
อืมอืม
แล้วเราขอให้ทางนิติเนี่ย เขาเสนอขึ้นไปทางข้างบน เขาก็รอรอรอในเรื่องอยากจะถามคุณเกษมว่ามีความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างครับ
อืม กรณีถ้ามันเกิดปัญหาเนี่ยมันต้องแก้ปัญหา
อืม
กรณีปัญหาของที่นี่ก็คือเฉพาะชั้นล่างเนี่ย เจอฝนเจอลม
อืม ครับ
เมื่อเจอฝนเจอลมมันก็ไปเปียกที่ชานระเบียง ตรงนี้หลายท่านก็บ่น
ครับเราขยับเข้ามาใกล้ๆหน่อยนะครับ
อ่า
เข้าไปชี้เข้าไปดูว่ามันเป็นยังไง เนี่ยพวกนี้มันจะเปียกครับ
อ่า
พูดไปเรื่อยๆเลยครับ มันจะ
ชานระเบียงนี้มันก็ เวลาฝนมามันสาด
ครับ
ถ้าลืมปิดกระจก ก็จะสาดเข้าไปข้างในอีก
อืม
ตอนนี้ถ้าทำกันสาดอะไรอย่างไรตรงนี้กันฝนสาดได้เนี่ย
เนี่ยนะ
การฝนไม่ให้สาดเข้าไปถึงข้างในได้มันก็จะหมดปัญหาเฉพาะ ชั้นล่างทั้งหมด
ครับซึ่งก็ ชั้นล่างทั้งหมดเนี่ยมี หลายสิบห้องเลย ทุกคนมีปัญหาเดียวกันคือ ฝนตกแล้วมันรั่ว แล้วก็
ไม่ใช่รั่วมันสาดเข้าไปเลย
ไม้ข้างบนก็รั่วด้วย
อ๋อ
ตรงนั้นก็รั่วด้วย แล้วตรงนี้มันก็มีปัญหาเรื่อง ฝนสาดเข้าไป เราขอให้ทางส่วนกลางเขาพิจารณาก็ยังไม่ได้รับคำตอบ
อ่าอ่า
คุณเกษมซึ่งเป็นคณะกรรมการด้วย ก็ผลักดันไม่ได้ใช่ไหมครับ
อ่าอ่าเพราะมันจะติดข้อบังคับอะไรเขาเยอะแยะหมด ที่จริงต้องคิดว่าพวกเราที่มาอยู่ที่นี่เรารักที่นี่เราจึงมาอยู่ที่ลุมพินี เมื่อเราอยู่ที่นี่เราก็อยากจะปรับปรุงอะไรให้มันดีขึ้น ถ้ามันดีขึ้น ทางลุมพินีเห็นว่าดีขึ้นก็เอาไปปรับปรุงที่อื่นด้วยก็ได้ รวมทั้งเรื่องฝนตกเนี่ยแล้วมันสาด
ครับ
รวมทั้งไอ้ถนนที่เดินเนี่ยเป็นร่องๆเนี่ยเวลาแลกรถมาเนี่ยมันดัง
แต่
ดังสนั่นเลยถ้า
คือยังมีอีกหลายเรื่องนะแต่เอาเฉพาะเรื่องนี้ก่อนนะครับ
อ่าอ่ายังอีกหลายเรื่อง
ผมเพียงแต่จะโพสต์ขึ้น YouTube เพื่อให้เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทางลุมพินีช่วยพิจารณาด้วยนะครับ ครับ3 นาที